บทเรียนชีวิตที่สามารถสร้างความสุขได้ตลอดชีวิตครับ หนึ่ง รู้จักคุณค่าของปัจจุบัน ความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่อดีต หรืออนาคตแต่อยู่ที่การใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในแต่ละวัน สอง พอใจในสิ่งที่มีการเปรียบเทียบกับคนอื่น ทำให้ใจวุ่นวายแต่การขอบคุณสิ่งที่เรามีทำให้ใจสงบและสุขง่ายขึ้น สาม ให้มากกว่าที่รับ การช่วยเหลือแบ่งปันหรือสร้างประโยชน์แก่คนอื่น เป็นความสุขที่อยู่ลึก และยั่งยืน สี่ เรียนรู้ที่จะให้อภัย การแบกโกรธ หรือความแค้นทำให้ใจหนักเกินไปการให้อภัยคือการปลดปล่อยตนเอง ห้า ดูแล ใจและกายสุขภาพกายแข็งแรงบวกกับใจที่สงบมั่นคงคือหลักฐานของความสุขระยะยาว หก รักและเห็นคุณค่าของตัวเอง คนที่รักตัวเองอย่างพอดี จะไม่ต้องวิ่งหาการยอมรับจากภายนอกตลอดเวลา เจ็ด สร้างสายสัมพันธ์ที่จริงใจ ความสัมพันธ์ที่ดีคือแหล่งพลังใจความสุขที่ยั่งยืนมักมาจากความรักความเข้าใจ และมิตรภาพ แปด มองปัญหาเป็นบทเรียน อุปสรรคคือครูที่ทำให้เราเติบโตแทนที่จะหนีควรมองหาสิ่งที่มันสอนเราเก้าหาความหมายของชีวิต คนที่มีเป้าหมายหรือคุณค่าที่ชัดเจน จะพบความสุขได้ง่ายกว่า เพราะรู้ว่าตนเองอยู่เพื่ออะไรสิบ ใช้ชีวิตเรียบง่าย ความสุขไม่ได้ต้องการสิ่งหรูหราเสมอไปบางคอระ หังความสุขมากที่สุดมาจากความเรียบง่าย